เป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวสุดฮอตจากบ้านวิกสามพระราม 4สำหรับออมกรณ์นภัสและล่าสุด 28 มกราคม 2568 ทางต้นสังกัดอย่างช่อง 3 ได้ออกแถลงการณ์3ภาษา หลังจากที่ออมถูกบุคคลปริศนาสะกดรอยตาม พร้อมทั้งยังขับรถตามไปในที่ต่างๆ โดยในแถลงการระบุว่ากรณีนักแสดงในสังกัดสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 คุณออมกรณ์นภัสเศรษฐรัตนพงศ์ถูกบุคคลบางกลุ่มสะกดรอยตามและขับรถตามไปยังสถานที่ต่างๆ อันเป็นพื้นที่ส่วนตัว ซึ่งถือเป็นการกระทำที่ละเมิดต่อสิทธิส่วนบุคคลอย่างร้ายแรง สร้างความวิตกกังวลถึงความไม่ปลอดภัย และอาจทำให้เกิดอุบัติเหตุต่อตัวนักแสดงได้ สถานีจึงขอให้ท่านยุติพฤติกรรมดังกล่าว หรือการกระทำใด ๆ ที่แสดงออกถึงการคุกคามต่อสิทธิของนักแสดงโดยทันที หากพบว่ายังมีการกระทำที่เข้าข่ายละเมิดสิทธิสถานีจะดำเนินการรวบรวมหลักฐาน เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายให้ถึงที่สุดเพื่อปกป้องสิทธิความเป็นส่วนตัว และความปลอดภัยของนักแสดงต่อไป ทั้งนี้ทางสถานีขอขอบคุณแฟนคลับทุกท่านที่มอบความรักและให้การสนับสนุน ต่อคุณออมกรณ์นภัสและนักแสดงของสถานีมาโดยตลอดทางสถานีหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะให้ความรักและการสนับสนุนนักแสดงต่อไป ด้วยความเคารพในสิทธิส่วนบุคคล ติดตามต่อกดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN